อยากเป็นนายหน้าขายที่ดินแต่ดันโดนโกงต้องมีหลักกฎหมายสำคัญยังไงที่ต้องรู้ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นมูลค่าสูงนะฮะจึงมีหลากหลายอาชีพที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะมาทำงานด้านนี้หนึ่งในนั้นก็คืออาชีพนายหน้าซึ่งการเป็นนายหน้านะฮะปกติเกิดปัญหาขึ้นบ่อยโดยเฉพาะการที่ไปพูดคุยตกลงชี้ช่องบางครั้งมีการตกลงค่านายหน้าหรือไม่มีค่าตกลงมันไม่ชัดเจนไอ้เจ้าของที่ดินก็ไม่ยอมจ่ายนะฮะหรือจ่ายก็จ่ายไม่ครบหรือบางกรณีว่ามีการเป็นนายหน้าขายที่ดินแล้วทีนี้พอขายได้ก็บอกว่าเกิดปัญหานะฮะไม่ได้ตกลงไว้ไม่ได้มีข้อสัญญากันไว้หรือกรณีจ่ายเท่าไหร่ยังมีปัญหาถกเถียงกัน ในเรื่องนี้นะฮะการที่เราจะมาเป็นนายหน้าซึ่งเราก็ควรที่จะต้องมีเบสิกในการที่จะรู้เรื่องข้อกฎหมายสักหน่อยนะฮะว่าอยากจะเป็นนายหน้าหลักกฎหมายที่เราควรที่ต้องรู้เวลาเกิดการฟ้องร้องกันมันจะได้เป็นมวยมันจะได้ไม่เสียเปรียบ ในเรื่องนายหน้านะฮะกฎหมายก็จะมีการกำหนดไว้ซึ่งความหมายของนายหน้านะฮะภาษากฎหมายก็จะบอกว่าบุคคลซึ่งชี้ช่องหรือจัดการให้บุคคลอื่นเข้าทำสัญญานะฮะนั่นก็คือเป็นผู้แนะนำชี้ช่องเพื่อเข้าทำสัญญาซึ่งนายหน้านะฮะก็ถือว่าเป็นสัญญาชนิดหนึ่ง แต่ในกฎหมายเขาไม่ได้กำหนดไว้นะฮะว่าคุณจะต้องทำเป็นหนังสือนายหน้าถ้าตกลงกันด้วยปากนะฮะก็สามารถที่จะบังคับฟ้องร้องเรียกเงินกันได้เลยทราบไหมนะฮะและกฎหมายยังมีการกำหนดอีกว่าถ้าเป็นกรณีนายหน้านะฮะ เมื่อกิจการใดที่ไม่ได้ตกลงกันว่าบอกให้กูจ้างหรือเปล่าหรือไม่ได้จ้างเป็นนายหน้าไหม กฎหมายได้มีการกำหนดไว้มาตรา 846 ว่ากิจการใดอันมอบหมายให้นายหน้าโดยพฤติการเป็นที่คาดหมายกันได้ว่าย่อมทำให้เพื่อที่จะเอาบำเหน็จ ท่านให้ถือว่ามีค่าบำเหน็จแก่นายหน้านั้นนะฮะ และถ้าไม่ได้กำหนดจำนวนค่าบำเหน็จกันไว้ก็ให้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นค่าธรรมเนียมตามธรรมเนียมนะฮะเป็นค่าบำเหน็จตามธรรมเนียมโทษนะฮะ นั่นก็หมายความว่าถ้ากรณีว่ามีการไหว้วานกันไปทำกิจการนะฮะและกิจการนั้นไม่ว่าจะเป็นขายที่ดินดูที่ดินแนะนำให้รู้จักพึงคาดหมายได้นะฮะว่ากิจการที่มอบให้เขาทำนั้นน่ะมีค่านายหน้านะฮะแม้จะไม่ได้ตกลงเครื่องค่านายหน้าหรือจำนวนค่านายหน้ากันไว้กฎหมายสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นการทำให้เพื่อเอาค่านายหน้า และจำนวนค่านายหน้าถ้าไม่กำหนดไว้ท่านให้ตามธรรมเนียม ตามธรรมเนียมเท่าไหร่นะฮะซึ่งศาลก็มีการวางแนวไว้โดยปกติค่าธรรมเนียมนายหน้าท่านจะสันนิษฐานให้อยู่ประมาณ 3% นะแต่ถ้ากรณีเรามีการตกลงกันมากกว่านั้นอาจจะเป็น 5% 10% 20% อันนั้นก็ตกลงกันให้ชัดเจนซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อตกลงพิเศษในการที่จะให้ค่านายหน้าแต่ถ้าตามธรรมเนียมคือ 3% นะฮะตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าในการตกลงมีค่านายหน้ากันจริงไหม นะฮะมีหรือไม่มีแต่ถ้าตามพฤติการสันนิษฐานว่ามันควรต้องมีควรต้องให้กันตรงนั้นฟ้องเรียกค่านายหน้าได้ นอกจากนี้นายหน้านะฮะยังสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกได้ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ออกสำรองไปก่อนรวมทั้งมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จก็คือค่าจ้างนอกจากนั้นในการที่เราไปตกลงนะฮะภายหลังจากที่เจ้าของที่ดินรู้จักกันแล้วแต่การตกลงจากการตกที่เราแนะนำครั้งนั้นไม่สำเร็จราคาที่แพงหรือจ่ายช้าอย่างเงี้ย แต่ภายหลังคุณยังไปตกลงไปดิวกันว่าตกลงซื้อขาย ศาลเคยตัดสินวินิจฉัยว่าในการตกลงสัญญาซื้อขายเกิดจากการชี้ช่องของเราเหมือนเดิม สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เลยนะฮะฟ้องเรียกค่านายหน้าได้เลยเพราะคุณรู้จักจากข้าพเจ้าแต่ภายหลังคุณไปดิวกันเอง ใช่อยู่ว่าการตกลงที่ข้าพเจ้าแนะนำให้มันตกลงไม่สำเร็จนะฮะแต่คุณก็ยังกลับไปตกลงกันรอบสองก็ยังได้นอกจากนั้นศาลก็ยังมีวินิจฉัยว่ากรณีว่านายหน้าแนะนำให้รู้จัก นะฮะภายหลังมีการตกลงทำสัญญาซื้อขายกันจริงนะแต่วันถึงกำหนดชำระวันโอนบอกเฮ้ยตกลงไม่ได้โอนไม่ได้เงินไม่พอไม่เกี่ยวกับนายหน้านะฮะเพราะกฎหมายบอกว่าชี้ช่องเพื่อให้ได้เข้าทำสัญญา เขาไม่ได้รับผิดชอบถึงขนาดว่าที่จะต้องจ่ายเงินกันครบคุณถึงจะได้ค่านายหน้า แต่ก็มีข้อยกเว้นนะฮะถ้ากรณีว่าเราตกลงค่านายหน้ากันจริงไม่ว่าจะเรื่องจำนวนหรือวันโอนวันชำระ เราเขียนสัญญาให้มันชัดเจนเลยนะฮะว่าตกลงจ้างนายนี้เพื่อขายที่ดินตามโฉนดเลขที่นี้โดยตกลงค่านายหน้าเป็นเงินจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่ได้นอกจากนั้นนายหน้าตกลงจะชำระเจ้าของที่ดินตกลงจะชำระเงินให้แก่ค่านายหน้าเมื่อทำสัญญาหรือเมื่อได้รับเงินครบแล้วเขียนกันให้มันชัดเจนนะฮะไม่ใช่ว่าพอเกิดปัญหาปั๊บไปทะเลาะฟ้องร้องกันตรงนี้อาจจะเกิดเสียเปรียบได้ ในเรื่องนี้ก็มีฎีกาเกี่ยวกับเรื่องนายหน้ากำหนดไว้นะฮะเป็นฎีกาที่ 4352/2545 โจทก์ติดต่อจำเลยและเจ้าของที่ดินทั้ง4แปลงเพื่อการเช่าและซื้อขายที่ดินดังกล่าวซึ่งตลอดเวลาที่ตกลงเจรจากันนั้นได้ใช้บ้านของลอมารดาจำเลยเป็นสถานที่นัดพบเสมอลอก็ร่วมเจรจาอยู่ด้วยแม้บางครั้งจำเลยไม่มาแต่ลอก็เป็นผู้จัดการแทนจำเลย เพื่อนำไปสู่การทำสัญญาในที่สุดดังนั้นข้อตกลงใดๆที่อยู่ในกรอบของการเช่าหรือซื้อขายที่ดินของจำเลยย่อมเห็นเป็นปริยายได้ว่าจำเลยได้เชิดลอเป็นตัวแทนในการเจรจาตกลงกับโจทก์ทำให้เจ้าของที่ดินอีก4แปลงตกลงยินยอมให้เช่าและขายที่ดิน เรื่องค่านายหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้วยแม้นไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือก็มีผลผูกพันจำเลยแล้วดังนั้นจำเลยต้องให้ค่านายหน้าและเงินค่าที่ดินให้เช่าหรือขายเกินราคาส่วนที่กำหนดแก่โจทก์ เห็นไหมแม้นไม่ได้กำหนดแม้ไม่ได้ตกลงกันไว้แต่พึงคาดหมายได้นะฮะว่ามีค่านายหน้าคุณก็ต้องจ่าย นอกจากนี้มีฎีกาที่ 2610/2545 521 จำเลยตกลงให้โจทก์เป็นนายหน้าขายที่ดินค่านายหน้า5% โจทก์เสนอขายให้สราคาตามที่จำเลยกำหนดจำเลยไม่ขายบุตรของจำเลยติดต่อกับสคราวนี้จำเลยขายในราคาเดียวกันดังนี้เป็นการที่บุตรจำเลยกับจำเลยร่วมกันถือเอาประโยชน์จากการที่โจทก์ติดต่อกับสไว้ให้การซื้อขายสำเร็จเนื่องจากการชี้ช่องของโจทก์โจทก์จึงมีสิทธิ์ได้ค่านายหน้าจากจำเลยส่วนสไม่มีสัญญานายหน้าไม่มีนิติสัมพันธ์กับโจทก์ นะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าในการที่คุณตกลงชี้ช่องให้เขาได้รู้จักกันพาไปดูที่ดิน แม้ในวันทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินคุณไม่ได้อยู่ด้วยนะฮะก็ต้องถือว่าเป็นผลจากการที่คุณชี้ช่องเป็นผลจากการที่คุณแนะนำก็ต้องให้ค่านายหน้าหรือแนะนำแล้วตกลงไม่ได้คราวหลังไปหลอยทำกันเองก็ต้องถือว่าชี้ช่องจากเรานะฮะนายหน้าสามารถฟ้องเรียกได้ทันทีถ้าไม่มีข้อตกลงกันไว้ 3% ถ้าตกลงกันไว้ 5% แต่ยังไงก็แล้วแต่การเป็นนายหน้าควรทำสัญญาให้เรียบร้อยนะฮะไม่งั้นเวลาได้ขายที่ดินมาปั๊บเกิดยึกยักเสียดายเงินเกิดโลภนะฮะตรงนี้เดี๋ยวต่อไปทะเลาะกันเงินที่ได้จากการขายที่ดินเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้กัน